สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ปอยสั่งคอมพิวเตอร์ iMac M1 มาใช้นะคะปอยก็จัดโต๊ะทำงานใหม่เล็กน้อยค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชั้นทางด้านซ้ายตรงนี้ก่อนนะคะ ชั้นอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ วางโคมไฟจีบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่สำหรับวาง iPad ค่ะ วางสมุดเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ ต่อมาที่ตัวโต๊ะทำงานนะคะ ตรงนี้ก็จะวางนาฬิกาไม้รูปบ้านเอาไว้ค่ะ ส่วนที่ผนังจะติดเป็นรูปโพลารอยด์เอาไว้นะคะ แล้วก็ที่กลางโต๊ะจะวางเป็น iMac เอาไว้ค่ะ เป็น iMac M1 สีชมพูนะคะ วางบนชั้นวางอันนี้ค่ะ ชั้นวางอันนี้เป็นของยี่ห้อ Paolo นะคะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ชั้นวางอันนี้ปอยชอบมากเลยนะคะ ที่ด้านขวาของฉันจะมีที่สำหรับวางปากกาได้ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น USB hub รูปเครื่องบินนะคะ อันนี้ปอยเอาไว้ต่อกับ USB hub ที่เป็นหัว Type C อีกทีนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้จะไม่ใช่หัว Type C นะคะ ค่ะ จะเป็น 4 พอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางอันนี้ปอยวางเป็นโมเดลกาชาปองที่หมุนมาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นน้องมอริสนะคะ กาชาปองอันนี้ตอนหมุนปอยมีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยค่ะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ หมุนมาจากนาโกย่าค่ะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ เป็นลำโพง Divoom Sui ค่ะ อันนี้น่ารักแล้วก็เสียงดีนะคะ สีเข้ากับ iMac พอดีเลยด้วยค่ะ ส่วนที่ใต้ชั้นวางปอยวางเป็นคีย์บอร์ดของ Apple เอาไว้นะคะ เอาไว้สลับใช้กับคีย์บอร์ด Mechanical ค่ะ นี่ค่ะที่ปอยใช้อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด TM680 นะคะ เปลี่ยน keycap เป็นเซตไอศครีมค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวสายอันนี้จะเป็นสายของ Akko ค่ะ เป็นสายสีชมพูฟ้านะคะ ทางด้านขวาอันนี้จะเป็นแผ่นรองเมาส์ของ Brush Brothers ค่ะ อันนี้ใช้ดีนะคะ ใช้คู่กับเมาส์ของ Apple อันนี้โอเคมากๆค่ะ แล้วก็ที่มุมทางด้านขวานะคะปอยวางเป็นบ้านไม้เล็กๆสำหรับตกแต่งค่ะ บ้านไม้อันนี้ปอยซื้อมาจากร้านร้อยเยนที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้น่ารักดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะวาง iMac ของปอยปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ